ดงอาถรรพ์ บทที่หนึ่ง นี่ก็ล่วงเข้าสู่ปีที่สี่แล้วกระมัง หลังจากจบการศึกษาระดับมหาวิทยาลัย ในสาขาวิชาเกี่ยวกับรัฐศาสตร์ และสังคมศาสตร์ แล้วผมต้องมาจับปืนนอนป่ากับการทำงานในฐานะเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า แทนที่จะได้ทำงานอยู่ในภาคส่วนของรัฐ ในระดับเทศบาลหรือสูงกว่านั้น จริงอยู่ว่าผมมีพื้นฐานบ้านเกิดอยู่แถบชนบท เขาใหญ่และป่าทึบก็มีเที่ยวเล่นบ้าง ทว่าเมื่อแรกเข้ามาผมกลับรู้สึกไม่ชินกับการต้องเดินป่าและอาศัยอยู่ในสถานที่ที่ไม่มีมนุษย์คนอื่นอยู่ด้วย นอกจากคณะของหน่วยลาดตระเวนที่ผมสังกัด เรื่องที่ทำงานใช่ว่าไม่เคยเข้าไปสมัคร ผมสมัครและได้เข้าทำงานในเทศบาลประจำตำบลอันเป็นบ้านเกิดของผมเอง ทว่าเนื้อในหลังได้เข้าไปสัมผัสเพียงเดือนแรก ผมก็จำเป็นต้องบีบตัวเองออก เพราะสุดจะทนกับความน่าไหว้หลังหลอกขององค์กรไหว ไหนจะเรื่องงบประมาณที่รับและนำไปใช้ซึ่งผลออกมานั้นบอกได้เลยว่ากินกันหน้าด้านๆ ถนนหนึ่งสายความยาวไม่ถึงห้ากิโล ร่วมสิบปียังไม่แล้วเสร็จ เปลี่ยนผู้รับเหมาหรือก็หลายตั้งหลายหน มุทำไปเรื่อยๆ กระดึบไปทีละคืบ สร้างด้านหน้า ไอ้ที่สร้างไปแล้วก็เริ่มผุพัง จำต้องวกกลับมาทำอีก เป็นเช่นนี้ตั้งแต่ผมยังเรียนไม่จบมัธยมปลาย จนตอนนี้จบมหาวิทยาลัย จบจะสี่ปีแล้ว มันก็ยังอยู่อย่างเก่า หากยังไม่เข้าใจถึงระยะเวลาอันนานแสนนานกับงบประมาณที่เสียไปอย่างเปล่าประโยชน์ ก็ลองคิดดูเอาเถิด เริ่มสร้างตั้งแต่คนรู้จักของผม ซึ่งมีบ้านอยู่ไม่ไกลจากถนนสร้างใหม่ เขาบอกว่าตอนที่เริ่มโครงการเมียของเขาท้องอ่อนๆ กระทั่งขณะนี้ลูกชายจะขึ้นประถมห้าแล้ว มันยังสร้างๆทุบๆทุบๆสร้างๆอยู่เลย ไม่ละอายใจกันบ้างเลยหรือ เอาเถอะ เรื่องที่เกี่ยวกับอะไรเทือกนี้ ผมไม่อยากจะพูดมาก เพราะมีผลกระทบหลายฝ่าย มาที่เรื่องของผมและพงไพรกันดีกว่า ลูกไฟในกองที่แตกประทุเปรี้ยๆตรงหน้าในยามนี้ ยังผลให้ผมหวนคิดถึงคืนแรกกับภารกิจแรกของผมในฐานะผู้พิทักษ์ป่า ครั้งนั้นเมื่อสามปีที่ผ่านมานั้น ที่เป็นการเปิดประสบการณ์และความคิดของผมไปอย่างสิ้นเชิง จากที่เชื่อมาโดยตลอดว่าโลกหลังความตาย ภพชาติใหม่เป็นเพียงเรื่องเล่าที่สอดคล้องกับหลักความเชื่อทางศาสนาประจำชาติเท่านั้น ทว่าเมื่อผมได้เจอเข้ากับความอาถรรพ์ของดอยน้ำไผ่ ขุนดอยใหญ่ซึ่งตั้งตระหง่านทะมึนให้เห็นลิบๆนั่นล่ะ ทุกอย่างสิ่งที่คิด ทุกอย่างทั้งที่เชื่อและไม่เชื่อ พันเปลี่ยนไปในเวลาเพียงครึ่งคืน ผมถูกผีหลอก ถูกอาถรรพ์ร้ายเล่นงานเอา จนแทบถอนใจลาออกกันเลยทีเดียว ดอยน้ำไผ่ตั้งอยู่ในจุดที่เป็นรอยต่อระหว่างอุตรดิตถ์กับจังหวัดแพร่ และยังมีคำเล่าลือกันในหมู่ของชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ซึ่งต้องใช้ชีวิตส่วนใหญ่ในแต่ละวันคลุกคลีกับป่าเขาลำเนาทึบว่าดอยแห่งนั้นมีเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาต่างไปจากดอยที่อื่นหรือป่าอื่นๆแทนที่จะเป็นเทพที่ใครๆต่างก็ให้ความเคารพเพราะคอยปกป้องทุกชีวิตให้พ้นอันตรายจากป่าดงดิบ เจ้าที่ของดอยลูกนี้กลับเป็นผีร้ายที่พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อล่อลวงทั้งพรานคนเก็บของป่าไปจนถึงเจ้าหน้าที่ทั้งพิทักษ์ป่าและพิทักษ์สัตว์ให้เดินหลงเข้าไปยังพื้นที่ของดอยนั้นแม้จะเป็นพยายามเลี่ยงแค่ไหนก็ตามและผลสุดท้ายที่ตามมาก็คือจะต้องมีคนเอาชีวิตไปทิ้งบนดอยนั้นทุกปีแม้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะพยายามอย่างสุดความสามารถในการป้องกันท้ายที่สุดมันจะต้องมีสักคนที่ดื้อจัดลัดเลาะเล็ดลอดเข้าไปแล้วตายจนได้ลางทีเพียงวันเดียวก็พบศพเพราะญาติพี่น้องซึ่งรู้ว่าเจ้าตัวจะเข้าป่าแล้วไม่กลับบ้านมาแจ้งทางกรมอุทยานจนต้องออกค้นหาลางทีเวลาล่วงเลยไปนานจนกระทั่งร่างไร้วิญญาณของผู้โชคร้ายกลายเป็นกระดูกขาวโพลนทั้งที่จุดนั้นเจ้าหน้าที่เดินลาดตระเวนผ่านทุกๆครึ่งอาทิตย์ทว่ากลับไม่มีใครระแคะระคายเลยจนนิดเดียวกระทั่งเวลาผ่านไปนานดังว่านั่นล่ะจึงได้พบศพกันและกว่าจะพิสูจน์ตัวตนกันได้ก็เล่นเอาเหนื่อยหนักอุบัติการณ์อย่างหลังนี้มีชื่อเรียกเฉพาะวงในว่าผีกินเช่นเดียวกันกับเหตุการณ์ลึกลับที่เกิดขึ้นกับผู้ประสบภัยทางน้ำศพไม่ขึ้นหากไม่ทำพิธีและจะขึ้นมาในตำแหน่งที่เคยค้นหากันแล้วหลายครั้งเขาเรียกกันว่าผีพรายกินมันกินจนอิ่มแล้วจึงปล่อยให้ศพลอยอืดขึ้นมากับผีป่าก็ทำนองเดียวกันบังตาปัดป้องไม่ให้ใครมองเห็นจนกว่าจะได้กินอย่างหนำใจแล้วมนลวงจึงค่อยละลายหายไป และกว่าจะสำเนียกได้ว่ามีคนหาย คนตาย ร่างร่างนั้นก็เน่าและแห้งตามกระบวนการย่อยสลายตัวเองตามธรรมชาติ ไม่สามารถจดจำใบหน้าได้ในวินาทีแรกที่พบ แม้จะเป็นคนรู้จักกันก็ตามที
อ๋อ นี่เจ้าหน้าที่ใหม่ใช่ไหม ได้ยินจากเจ้าเกริกแล้วล่ะ ยินดีต้อนรับนะ แต่แหม ผอ.ก็ช่างใจร้ายเหลือเกิน เพิ่งเริ่มงานอาทิตย์แรก ก็ส่งเข้าป่าเลยหรือ ไหวหรือเปล่าล่ะเนี่ย ที่ที่ต้องเดินลาดตระเวนกัน อันตรายไม่น้อยทีเดียวเลยนะ ขอแลกเวรกับคนอื่นก่อนไหม เรียนรู้อยู่ที่กรมสักเดือน แล้วค่อยออกภาคสนามก็ได้นะ พี่ไม่ว่าหรอก อ๋อ แน่ มัวแต่พูด ลืมไปเสียสนิทเลย พี่ชื่อยศนะ เป็นหัวหน้าชุดที่เราจะอยู่ด้วยกันที่นี่แหละ ชื่อชัยใช่ไหม ครับ
ผมตอบเพียงสั้นๆ ใจยังสับสนและค่อยๆเรียบเรียงประโยคบอกเล่ายาวเหยียดนั้นให้เข้าที่และประมวลผล นี่กระมังอาการที่เจ้าเกริกบอกไว้ ครั้งแรกที่ได้ยืนอยู่ท่ามกลางผืนป่า ทั้งสายตา ประสาทสัมผัส ทุกส่วนจะเปิดรับเอาความสดชื่น เข้าตัวจนสมองรวนประมวลผลไม่ทัน มันเรียกว่าเมาป่าเป็นกันทุกคน ผนวกกับเวลานั้นยังเช้าตรู่เกินกว่าจะปลุกสมองให้ตื่น ผมจึงยืนมึนหนัก เกริกหรือเกริกไกร เขาเป็นเพื่อนสนิทในวัยเด็ก และเป็นคนพาผมเข้ามาสมัคร ซ้ำยังจัดการทั้งเรื่องเอกสาร ดันทุรัง เลียแข้งเลียขาเบื้องบน จนผมได้เข้ามาทำงาน ในฐานะเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าจนสำเร็จ ครับ ฟังแล้วผมเองก็ไม่ต่างจากคนอื่นๆ ส่วนใหญ่ที่ใช้เส้นสายในการเข้าทำงาน ทว่ามันมีเบื้องหลังอยู่ หนึ่ง เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าคนเก่าเกิดเสียชีวิตระหว่างปฏิบัติหน้าที่ คนขาดประกาศมาร่วมครึ่งปีแล้วก็ยังไร้วี่แวว นั่นแหละทันทีที่ผมเปรยกับเจ้าเกริกในเย็นวันหนึ่ง ว่าจะลาออกจากเทศบาล แต่ก็ยังหาที่ทำงานใหม่ไม่ได้ เครียดเหลือเกิน เกลอเอ้ย หลังจากนั้นเพียงเจ็ดวันถ้วน ผมก็ได้สวมเครื่องแบบเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า และมายืนหน้ามึนกับคำพูดของพี่ยศ เจ้าหน้าที่ระดับอาวุโสอยู่นี่เล่า
ครับ ครับอะไร ตกลงออกภาคสนามไหวไหมล่ะเนี่ย ถ้าไม่ไหว พี่จะหาคนอื่นไปแทนเราก่อน พี่เข้าใจ แรกๆก็แบบนี้แหละ ค่อยๆเรียนรู้ไปเดี๋ยวก็ชินเอง
ไม่มีคำปดประชดประชันอยู่ในคำพูดเหล่านั้น ผมรู้สึกได้ พี่ยศหรือพี่ชัยยศนี้ เป็นเจ้าหน้าที่ระดับอาวุโส ที่ผมได้ยินเจ้าเกริกมันเอ่ยถึงอยู่หลายครั้ง คุณงามความดีและความทุ่มเทของพี่เขากับผลตอบแทนที่ได้รับช่างสวนทางกันจนน่าสงสาร ชายวัยย่างเข้าห้าสิบกลางๆผู้นี้เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเจ้าหน้าที่หน้าใหม่ รวมถึงบุคลากรในวงการเดียวกันมาหลายปี ถึงอย่างนั้นก็ยังไม่ได้เป็นใหญ่เป็นโตกับเขาเสียที ที่น่านับถือคือพี่ยศไม่เคยบ่นเรื่องนี้ให้ใครได้ยินเลยสักครั้ง เจ้าเกริกยืนยันได้ ซ้ำมันยังท้าผมว่าหากผมหาใครที่เคยได้ยินพี่ยศบ่นเกี่ยวกับหน้าที่การงาน ซึ่งไม่เคยได้เลื่อนขั้นเจอ มันจะยกเงินเดือนให้ผมทั้งเดือนเลยทีเดียว
ไหวไหวครับพี่ผมไหว งั้นหรือก็ดีอีกครึ่งชั่วโมงเจอกันที่จุดรวมพลนะต้องเตรียมอะไรไปบ้างรู้แล้วใช่ไหม
พี่ยศถามอีก ผมพยักหน้ารับ เรื่องสัมภาระไม่จำเป็นต้องห่วง หลังเจ้าเกริกนำข่าวดีมาบอก มันก็ย้ำนักย้ำหนา ย้ำอยู่ทุกวันว่าต้องเตรียมอะไรไปบ้าง ส่วนใหญ่ก็อยู่ในรายการที่กรมอุทยานระบุเอาไว้ จะมีนอกเหนือไปบางอย่าง ซึ่งผมถึงกับฉงน ถามมันกลับว่าต้องเตรียมไปด้วยหรือ มันเกี่ยวข้องกับงานตรงไหน และสิ่งที่ว่านั้นก็คือเหล้าต้มสูตรเข้มข้น เจ้าเกริกพูดตามวาวว่า นี่แหละอาวุธสำคัญของเจ้าหน้าที่อย่างเราๆ มันจะช่วยยอมใจให้หายเครียด และยังเป็นสารสกัดที่สามารถเข้ายาได้หลายขนาน จะจริงเท็จแค่ไหนผมไม่อาจจะทราบได้ แต่ยามนี้ขวดน้ำอัดลมขนาด เจ็ดร้อย มิลลิลิตร อัดแน่นไปด้วยของเหลวสีใสกลิ่นฉุนแรง นอนนิ่งอยู่ก้นเป้สนามเป็นที่เรียบร้อย ณ จุดรวมพล จุดสุดท้ายในการประชุม ก่อนจะแยกย้ายกันเดินทางออกป่าของเจ้าหน้าที่ลาดตระเวน ผอ.กรมอุทยาน ยืนหน้าเครียดบอกว่าในภารกิจลาดตระเวน อันปฏิบัติกันอยู่เป็นอาจินครั้งนี้ จะมีอีกหนึ่งภารกิจเสริมเข้ามา นั่นก็คือการตามหาชาวบ้านพื้นถิ่น ซึ่งหายเข้าป่าไป ไม่กลับบ้านมาร่วมอาทิตย์แล้วนั่นเอง ด้วยความเคยชินของครอบครัว กล่าวคือ สามหรือสี่วันนั้นแหละที่เจ้าตัวจะหายเข้าป่า และกลับออกมาพร้อมสัตว์ที่ล่าได้ ไม่ก็ของป่าตามฤดูกาล ดังนั้นช่วง สามสี่ วันแรกที่เจ้าตัวไม่ติดต่อกลับ ครอบครัวจึงไม่ติดใจสงสัย ผ่านไปเป็นอาทิตย์นั่นแหละ ครอบครัวจึงมาแจ้งคนหาย เพราะมันนานและเงียบผิดปกติเกินไป อีกอย่างคือ พรานที่ไปด้วยกันบอกว่าไม่เห็นเลยนับตั้งแต่วันแรก เจ้าตัวขอแยกไปอีกทาง นั่นแหละจึงมีการสรุปเอาคร่าวๆว่า เจ้าตัวคงเดินเหวอหวาอยู่ยังป่าตอนใดตอนหนึ่ง ตั้งความหวังไว้ว่าคงได้พบและรับความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ พากลับออกมาได้โดยยังมีชีวิตอยู่ ถึงจะเจ็บป่วยหรือร่างกายอ่อนแรงอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ ครอบครัวผู้สูญหายยอมรับ ขอเพียงไม่กลับออกมาในสภาพไร้วิญญาณเป็นพอ นามของผู้สูญหาย ซึ่งยังไม่ได้ข้อสรุปว่าเป็นตายร้ายดีอย่างเป็นทางการคือตาเสิร์ชพรานพื้นถิ่นผู้มีถิ่นฐานบ้านเกิด และทำมาหากินอยู่ทั่วลูกทั่วเขาหลายๆลูก มากกว่าค่อนชีวิต ทว่าดูแล้วความหวังที่ว่าคงริบหรี่เหลือเกิน เมื่อมีการระบุเส้นทางและขอบเขตการค้นหาแล้ว ไม่แคล้วเจ้าตัวคงหลงเข้าไปยังดอยน้ำไผ่ ดอยผีดอยอาถรรพ์นั่นเป็นแน่ แค่นี้ ข้อสรุปของเจ้าหน้าที่เอาแบบที่ยังไม่เป็นทางการ ก็ออกมาแล้ว ผ้าดิบถุงซิป ผ้ายาง สามสิ่งนั้นอาจจำเป็น ขอให้ทุกหน่วยที่จะออกเดินลาดตระเวนเตรียมไว้ เพราะยามใดก็ตาม หากมีการขอความช่วยเหลือทำนองนี้ น้อยครั้งนักที่จะเจอผู้สูญหายในแบบที่ยังมีลมหายใจอยู่
มึงนี่ดวงดีจัดเลยนะไอ้ชัย เริ่มงานครั้งแรกก็จะได้แบกศพเลย กลับออกมาลองเอาอายุคนตายไปซื้อหวยดูนะเว้ย อาจถูกก็ได้นะ
มึงรีบสรุปเกินไปหรือเปล่าหรือวะ ผมถามกลับ รู้สึกได้เลยว่าใบหน้าย่นโดยเฉพาะหัวคิ้ว
ยังไม่ทันเจอเลย ไม่แน่เขาอาจจะยังรอดอยู่ก็ได้นะ เฮ้ย ตอนเนี้ยมึงอาจจะมองโลกในแง่ดี แต่มาพนันกับกูเอาไหมเล่า หลังกลับออกมามุมมองในชีวิตของมึงน่ะจะเปลี่ยนไป มึงจะมองโลกโดยอาศัยประสบการณ์ มองจากความเป็นจริง และสรุปมันออกมาโดยง่าย แม้จะไม่ใช่ในทิศทางที่ดีก็ตาม กูน่ะเคยมาแล้ว
ใช่แต่เจ้าเกริกเท่านั้นที่พูดในทำนองนี้ ต่อให้เป็นเจ้าหน้าที่คนอื่นๆเองก็ไม่ต่างกัน ถึงขนาดระบุว่าคราวนี้ใครกันจะเป็นคนแบกร่างของผู้ตายลงมา เท่าที่ผมจับใจความได้คือ หากใครรับอาสาแบก จะมีเงินสนับสนุนความเหนื่อยที่ต้องเผชิญมากกว่าคนอื่นอยู่จำนวนหนึ่ง ซึ่งก็มาจากการลงขันของเจ้าหน้าที่กลุ่มนั้นๆนั่นเอง และแน่นอนหน่วยที่ผมอยู่เองก็มีเช่นกัน และเงินจำนวนที่ว่านั้น คราวนี้ผมจะได้รับมันทั้งหมด ซึ่งจำนวนก็ไม่น้อยเลยทีเดียว หนึ่งในสี่ของเงินเดือนเลยก็ว่าได้ แต่ใช่ว่าทุกคนที่ถูกระบุว่าจะมีหน้าที่แบกศพจะได้รับเงินทันทีหลังกลับออกมา ต้องดูว่าหน่วยไหนที่ลาดตระเวนไปแล้วเป็นผู้เจอ จะเรียกว่าเป็นทุกขลาภก็ไม่ผิดนัก กำหนดการในการเดินลาดตระเวนคือ สองคืนสามวัน โดยจะมีที่พักค้างแรม ซึ่งกำหนดเอาไว้แล้ว เจ้าหน้าที่อย่างพวกผมเพียงแค่เดินและทำการสำรวจความเรียบร้อย มองหาสิ่งผิดปกติ จดบันทึกสำรวจรายงาน และกลับออกมายังที่ตั้งของอุทยาน ให้ทันก่อนตะวันลับฟ้า ในวันที่สามเท่านั้นเอง เพียงครึ่งวันแรกเท่านั้น คำพูดของพี่ยศก็ย้อนกลับเข้ามาในสมองไม่รู้กี่หน หากเปรียบเทียบกันระยะทางหนึ่งกิโลเมตรนั้น ต่างกับหนึ่งกิโลเมตรทางเรียบราบธรรมดาอย่างสิ้นเชิง กิโลดอยนั้น ความเหนื่อยล้าจะถูกเพิ่มขึ้นเป็น สองสาม เท่า จากทั้งเครื่องสนามที่แบกอยู่ ที่รั้งให้สมรรถนะร่างกายถดถอยทุกๆสิบนาที ไหนจะทางที่ทั้งรกทั้งราดชัน และชุ่มไปด้วยน้ำค้าง สติสตังหรือก็ต้องมั่นคง เพราะท่ามกลางความทึบของผืนป่า สัตว์ร้ายจำพวกเลื้อยคลานพิษฉกาจอาจทำร้ายเอายามใดก็ได้ หากเราเผลอเหยียบย่างเข้าไป ยังจุดที่มันอาศัยอยู่จนตื่นตระหนก อากาศที่อบอ้าว และยังเพิ่มชุดสนามเข้าไปอีก ไหนจะต้องประคองสติ คอนแฮกเลอร์แอนด์คอช เอช เค สามสาม ให้ปากกระบอกไปอยู่ในรัศมี ที่อาจเป็นอันตรายแก่ทั้งตนและเพื่อนร่วมทีมอีก เรียกว่าทันทีที่ได้พักหย่อนน่องหย่อนขา ผมถึงกับน้ำตาตกใน หวนคิดถึงโต๊ะทำงานในห้องปรับอากาศเย็นๆ แม้จะหมดศรัทธาจนห่อเหี่ยวไปบ้าง แต่โดยรวมแล้วสบายกว่าที่อยู่ตอนนี้เป็นไหนๆ
ใช่ มานี่ มาดูนี่เร็ว
ผมเองหลังพิงยางนาใหญ่ได้เพียงนาที พี่ยศก็ตะโกนเรียกให้ไปหายังจุดที่ห่างออกไปราวสิบกว่าเมตร แวบแรกของความคิดคือจะอะไรกับกูกันนักกันหนาวะ เหนื่อยจะตายห่าอยู่แล้ว ถอนใจเบ้หน้าลุกไปตามคำบัญชาของหัวหน้าชุด ทว่าเมื่อไปถึงและได้เห็นภาพเบื้องหน้านั่นเอง บอกไปอาจจะฟังดูเกินจริง แต่ความเหนื่อยล้าทางกายและใจสารพัดที่ผมเผชิญอยู่ พันมาลายไปเป็นปลิดทิ้ง
นั่น เห็นดอยใหญ่นั่นไหม นั่นแหละดอยน้ำไผ่ ค่ำนี้เราจะต้องไปถึงที่ตีนดอย หลักแรกและที่พักอยู่ตรงนั้น นั่นนั่นนั่น เห็นไหม ที่ว่างลิบๆนั่นละ
พี่ยศว่าพร้อมพยายามชี้มือไปยังที่ว่าง ซึ่งอยู่ห่างไกลจนแทบมองไม่เห็นให้ผมดู ทว่าผมกลับไม่ใส่ใจคำพูดของเขาเสียแล้ว ด้วยว่าทิวทัศน์เบื้องหน้าจึงทุกความรู้สึกให้จ้องเขม็งไม่อาจละสายตาได้ ดอยใหญ่ที่อยู่ในวงล้อมของเขาลูกย่อมๆ ซึ่งมีขนาดลดหลั่นลงมา แปลงความขจีเขียวสู่เปลวแดด และยังมีบางช่วงบางตอนที่เขียวเข้มจนแทบกลายเป็นเทาเมื่อเกิดเงา รายละเอียดต้นไม้ต้นตอกพอจะมองเห็นได้บ้าง แต่ผมก็รู้สึกอยู่บ้าง มันไม่ใกล้อย่างที่คิด ไกลตาไกลตีน นี่คือคำพ้องที่ถูกคิดค้นขึ้น เพื่อใช้กับการเดินทาง และระยะห่างจากจุดที่ยืนอยู่ถึงจุดหมาย ต้องยอมรับโดยดุษฎีเลยว่า ผมลืมเรื่องภารกิจไปอย่างสนิทใจ นี่เองข้อดีของการเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้ ทุกๆวันจะได้อยู่กับธรรมชาติ ที่แม้จะเป็นสถานที่เดิมๆ แต่ดูแล้วคงไม่น่าเบื่อ ไม้ใหญ่หนึ่งต้น แม้ไม่เคลื่อนย้ายไปไหน ทว่าเรากลับเห็นมันต่างออกไปจากเมื่อวาน หรือต่อให้เมื่อชั่วโมงก่อนนั้น ได้อย่างน่าอัศจรรย์ อาจเป็นอุปทานที่เกิดขึ้นเองก็เป็นไปได้ เรื่องนี้ผมไม่กล้ายืนยัน หากแต่ในความรู้สึกของผมแล้ว มันเป็นเช่นนั้นจริงๆ
มึงอย่าไปหลงกับภาพสวยงามตรงหน้านั้นเชียวนะเว้ย กูขอเตือน นั่นน่ะเป็นดอยอันตรายอันดับต้นๆเลยนะ กูจะบอกให้
เจ้าเกริกว่า แน่แหละ ผมต้องสงสัยเป็นธรรมดา จึงได้ถามว่าที่พูดนั้นหมายความว่าอย่างไร แล้วเรากับเจ้าเกริกเองก็จะรอให้ผมถาม มันระริกระรีตอบเสียงใส ทำตาวาว
ดอยน้ำไผ่ ดอยผี มึงไม่เคยได้ยินเลยหรือยังไง อ้อ ขอโทษทีว่า กูลืมไปว่ามึงน่ะไม่ได้เข้าป่าบ่อยนัก เรื่องนี้มีแค่ชาวบ้านแถวนี้กับเจ้าหน้าที่เท่านั้นแหละ คนรอบนอกอย่างแถวบ้านเราน่ะคงไม่เคยได้ยิน โทษทีโทษทีนะเพื่อน
เปล่าเลย ผมเคยได้ยินอยู่เหมือนกัน กับเรื่องอาถรรพ์ดอยผีที่ว่า หากแต่ไม่คิดว่าเจ้าหน้าที่ป่าไม้อย่างเจ้าเกริก รวมถึงคนอื่นๆ จะเชื่อเรื่องงมงายพรรค์นี้ ทั้งที่พวกตัวต้องนอนค้างอ้างแรมกลางป่า บ่อยกว่าอยู่บ้านแท้ๆ มามัวหลงหวาดกลัวเรื่องไม่เป็นเรื่องแบบนี้ มันดูขัดพิลึกอยู่ ยังไม่ทันที่เจ้าเกริกจะได้อธิบาย หรือเล่าเรื่องลึกลับนั้นให้ฟัง พี่ยศก็ร้องบอกให้ตั้งขบวนเดินทางได้ ด้วยว่าแม้จะเห็นอยู่ไม่ไกล ทว่าในความเป็นจริงแล้ว เดินใกล้ๆเสียเมื่อไหร่เล่า จากบ่ายเป็นบ่ายแก่ ที่สุดก่อนห้าโมงเย็นเล็กน้อย หน่วยของเราก็มาถึงจุดพัก หลังแบ่งหน้าที่เรื่องการเฝ้ายามเป็นที่เรียบร้อย ต่างคนต่างจัดการธุระตรงหน้านำไปสู่การอำนวยความสะดวกแก่ส่วนรวม กล่าวคือ หุงหาอาหาร ดูแล้วในแต่ละวัน กิจกรรมที่ดำเนินไป ก็ไม่ต่างจากการเข้าค่ายลูกเสือนั่นเอง ผมไม่เคยคิดเลยว่า การได้รับประทานอาหารกลางป่า มันจะขับรสชาติกับข้าวธรรมดาธรรมดา ให้โอชาได้มากถึงขนาดนี้ ทั้งที่กับข้าวก็เป็นอะไรที่ง่าย และสะดวก เครื่องปรุงไม่เยอะ เนื้อนั้นไม่ต้องพูดถึง มีน้อยเสียเหลือเกิน ผิดกับผักที่หาเก็บได้ตามรายทาง ไม่ว่าจะเป็นบุก บอน ยอดมะกอกป่า ผักกูด เมื่อนำมาผนวกเข้ากับน้ำพริกแดง ที่เจ้าเกริกพกมากับข้าวสวยร้อนๆ เสียงพึมพำเห็นจะมีแต่ชื่นชมในรสชาติเท่านั้น เสร็จสิ้นกิจกรรมช่วงหัวค่ำ จบด้วยกาแฟดำ แล้วจึงแยกย้ายกันไปเข้ามุมนอนของตัวเอง ผมกับเจ้าเกริกนอนอยู่ไม่ไกลกันมากนัก หลังผูกเปลเป็นที่เรียบร้อย ผมเอนหลังลงไปเพียงครู่เดียวเท่านั้น พลันรู้สึกว่า ดวงตาแสบวาวร้อนพราว อาจเป็นเพราะเหนื่อยมาทั้งวันก็เป็นไปได้ ผมคิดเช่นนั้น และมันไม่ต้องใช้เวลาหรือความสามารถในการข่มตาหลับเลย ห้าหรือสิบนาทีมิอาจทราบได้ แต่ผมมั่นใจไม่เกินนั้น ผมหลับไปโดยง่าย แม้จะเป็นการขดตัวในเปล ซึ่งหาได้เรียบราบนอนสบาย แต่มันกลับง่ายอย่างที่ผมไม่เคยเป็นมาก่อน ช่วยด้วย ช่วยด้วย มีคนตาย ช่วยด้วย ผมหลับไปนานเท่าไหร่ไม่ทราบได้ มาสะดุ้งตื่นเอาเมื่อมีเสียงกระซิบขอความช่วยเหลือ รูปประโยคบอกเช่นนั้น แต่น้ำเสียงไร้วี่แววความร้อนรนใดๆ จนนิดเดียว มันราบเรียบเยือกเย็น ชวนให้ขนหนาวลุก ที่สำคัญมันใกล้มาก ความรู้สึกผมบอกแบบนั้น แวบแรก ผมผวาเฮือกใจแทบหยุดเต้น โดยนอกจากเสียงที่ฟังแล้ว ใกล้แสนใกล้ยังไม่พอ ทันทีที่ผมลืมตาขึ้น ตามสัญชาตญาณแล้ว พบว่าข้างเปล มีหญิงผู้หนึ่งผมเผ้ารุงรัง แต่งตัวกระเซอะกระเซิง นั่งยองๆ มือข้างหนึ่งพาดเข้ามาในเปล อีกเพียงไม่กี่นิ้วจะแตะถึงตัวผมอยู่แล้ว ช่วยด้วย ช่วยด้วย มีคนตายอยู่ทางนู้น ไปช่วยหน่อยเร็ว แน่ล่ะ ถึงผมจะไม่ใช่คนเชื่อเรื่องเร้นลับ หรือจะบอกเต็มปากว่าไม่กลัวผีเลยก็ว่าได้ แต่เจอกับตัวในระยะประชิดแบบนี้ มันก็ต้องมีแกว่งกันบ้าง จังหวะที่ผมสะดุ้งโหยง หมายจะพลิกตัวหลบหรือตะโกนก้องเรียกคนอื่น หญิงคนที่ว่าพลันพุ่งตัวเข้ามาเอามือปิดปาก แปลกไหมเล่า ทั้งที่พินิจจากรูปร่างชั่วคราว ผมเป็นต่อทุกสัดส่วน ทว่าผมกลับไม่สามารถสู้แรงหล่อนได้เลย อย่าดังอย่าอึ้งไป มีคนตายอยู่ทางนู้น ไปช่วยมันที คราวนี้น้ำเสียงกร้าวก้องไปในความมืด ไม่มีใครรู้ตัวเลยหรือ ผมคิด ทั้งเจ้าเกริกที่นอนห่างไปเพียงไม่กี่เมตร ทั้งรุ่นพี่ที่รับหน้าที่อยู่ยาม ทั้งพี่ยศซึ่งยามนี้ยังไม่หลับนั่งจิบกาแฟคุยกับคนอื่นๆ ที่ไม่หลับไม่นอน ไม่พักผ่อนเอาแรง ที่กองไฟ ไม่มีสักคนเลยหรือ ที่จะระแคะระคายถึงการมีอยู่ของหญิงนางนี้ ได้ไหม จะไปช่วยมันได้ไหม มันตายแล้ว มันกำลังทรมาน ฉันสงสารมันน่ะ ใคร ใครตาย ใครทรมาน และใครน่าสงสาร หญิงนางนี้พูดเรื่องบ้าอะไรอยู่ ที่สำคัญกับคนที่ผอมกระรอง แขนขาเก้งก้าง เหตุใดเรี่ยวแรงจึงมากมายขนาดนี้ ได้ไหม ไปช่วยมันได้ไหม นางถามย้ำด้วยรูปประโยคเดิม เพิ่มเติมคือน้ำเสียงบังคับน่ากลัว ผมพยักหน้ารับ โดยไม่อาจส่งเสียงใดๆได้ แม้แต่อู้อี้ยังไม่มีเล็ดลอดออกมา ราวกับภายในมีก้อนบางอย่างอุดเอาไว้มิปาน เมื่อเห็นผมตอบตกลง นางจึงค่อยผ่อนทุกอย่าง ทั้งเรี่ยวแรงกดทับที่ถาโถมที่ร่าง ทั้งการบีบแก้มเอามือปิดปาก ผมเป็นอิสระจากพันธนาการอันแปลกประหลาด นางกลับไปนั่งยองๆเช่นเดิม แวบหนึ่ง ผมถามตัวเองว่า ตอนนี้ทั่วทั้งอินทรีย์เป็นอิสระแล้ว ตะโกนเรียกคนอื่นดีไหม ทว่าอีกใจหนึ่งกลับบอกให้นิ่งไว้ รอฟังนางว่าจะพูดสิ่งใดต่อ จะเป็นคน ผี ปีศาจ หรือเจ้าที่เจ้าทางอะไรก็ช่าง แต่การที่มาพบกันแบบนี้ มันต้องมีเหตุผลแน่ๆ